สวัสดีจ้า ทำงานวันแรกค่ะวันนี้หลังจากที่ พักร้อนมาเป็นเดือนนะคะ ทักทายพี่น้องค่ะ กำลังจะเดินไปที่ทำงานนะคะ อากาศตอน6 โมงเช้านะคะ จะเงียบๆหน่อยเห็นไหมคะ ตามท้องถนน ก็ไม่ค่อยมีรถเท่าไหร่เนาะ เพราะว่าไอ้ โควิดเนาะโควิดสวีเดนตอนนี้ก็ ยังครองแชมป์อยู่ ดาวใส่หน้ากากนี่ ของประเทศสวีเดนนี่มันเป็นเรื่องผิดปกติเนาะ แต่ต้องใส่ no สน no care ค่ะ เพราะว่าเราต้อง save ตัวเองไว้ก่อน ให้ดู กำลังเดินไปทำงานนะคะ no สน no care ดาวใส่ตั้งแต่ขึ้นรถเมล์แล้ว ทำให้ปั่นจักรยานเราเหนื่อย ถอด แมสคุยกับพี่น้องดีกว่า อุ้ย ตอนเช้าคนก็จะนั่งรถเมล์ไปทำงาน แต่มันจะโล่งๆหน่อย วันแรกทำงานมีการเปลี่ยนแปลงนิดนึง เพราะว่าเจ้านายโทรเข้านะคะ นี่คือถนนหนทางของสวีเดนตอนนี้เนาะ เมืองที่ดาวอยู่นะ จะไม่มีรถเลยค่ะ ข้างซ้ายมือนั่นก็เป็นโรงแรม5 ดาว อากาศดีดีค่ะพี่น้องค่ะ อากาศดีคักยังว่าพี่น้อง